สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะทำเค้กมันม่วงนึ่ง สูตรนี้ขอบอกเลยค่ะว่าทำง่ายมากๆ เนื้อจะออกมานุ่มฟูหน้าแตกสวยเลยนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันค่ะ มันม่วงล้างน้ำให้สะอาดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนำไปนึ่งจนสุก แล้วก็นำมาบดหยาบๆประมาณนี้ค่ะ มาทำส่วนของแป้งกันต่อนะคะ แป้งเค้ก ยีสต์ น้ำตาลทราย ผสมให้เข้ากันดีก่อนค่ะ อัตราส่วนผสมทั้งหมดจะขึ้นไว้ที่หน้าจอเลยนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ กะทิเราจะใส่สองรอบนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่น้ำมันค่ะ แล้วก็ตามด้วยมันม่วงที่เราบดไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ พอครบหนึ่งชั่วโมงเราก็เปิดแล้วก็คนแป้งให้เข้ากันดีอีกรอบหนึ่งค่ะ พิมพ์ที่ใช้วันนี้ขนาด สามสองหนึ่งเก้า ค่ะ เป็นพิมพ์กระดาษจีบนะคะ ตักใส่ให้เต็มพิมพ์เลยค่ะ ช่วงนี้เราก็จะตั้งหม้อนึ่งให้น้ำเดือดก่อนนะคะ สูตรนี้จะได้เจ็ดถ้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำเยอะก็คูณสูตรได้เลยค่ะ พอตักเสร็จแล้วเราจะนำไปนึ่งในน้ำเดือดประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ พอเค้กสุกให้นำออกจากอลูมิเนียมเลยนะคะ ก้นขนมของเราจะได้ไม่แฉะค่ะ สุกแล้วนะคะ หน้าก็จะแตกสวยแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ